ประเทศบางประเทศมีหลายๆอย่างที่เป็นสิ่งต้องห้ามของประเทศนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ การ์ตูน เกม สื่อต่างๆ ซึ่งประเทศจีนก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีสิ่งต้องห้ามมากมาย เพราะฝ่ายรัฐบาลไม่อยากให้ประชาชนเห็นสิ่งเหล่านั้น หรืออาจมีข้อขัดแย้งกับบางสิ่งบางอย่าง ทำให้สิ่งเหล่านี้ต้องถูกแบนออกไปโดยคำสั่งของรัฐบาล ประชาชนไม่สามารถเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้ นอกจากจะไปประเทศอื่นๆ หรือใช้การลักลอบเข้าถึงข้อมูลส่วนนั้นๆ ซึ่งคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรับชม สิบสอง สิ่งที่ประเทศจีนเคยสั่งแบน หนึ่ง Google เว็บไซต์ที่เป็นเหมือนหน้าแรกของใครหลายๆคน ใช้ค้นหาข้อมูลที่อยากรู้ แน่นอนว่ามันก็เคยสามารถใช้ได้ในประเทศจีนมาก่อน จนกระทั่งผู้คนที่อยากรู้อยากเห็นข้อมูลที่รัฐบาลไม่อยากพูดถึง หรือพวกเขาไม่ต้องการให้ประชาชนรับรู้ ทางรัฐบาลจีนจึงร้องขอให้ Google คัดกรองเนื้อหาบางสิ่งบางอย่างที่รัฐต้องการ แต่ทาง Google ปฏิเสธข้อเรียกร้องนี้และไม่ยอมทำตาม ทำให้ทางรัฐบาลจีนสั่งปิดบริการของ Google ในประเทศจีนในปี สองพันสิบ แต่ยังไงก็ตาม มีคนพยายามใช้ วี พี เอ็น เพื่อค้นหาข้อมูลต่างๆที่รัฐปิดกั้น แต่การควบคุมของรัฐก็เป็นไปอย่างเข้มงวด มีผู้คอยสอดส่องดูแลดักจับข้อมูลของผู้ใช้ภายในประเทศ ทำให้ประชาชนไม่สามารถค้นหาสิ่งต่างๆได้โดยง่าย ส่วนเว็บไซต์ที่ใช้ทดแทน Google ก็คือไป่ตู้ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ Search Engine ยอดนิยมของจีนนั่นเอง สอง YouTube เว็บไซต์ที่รวบรวมวิดีโอไว้มากที่สุดในโลกอย่าง YouTube ก็โดนแบน เพราะเว็บไซต์ YouTube มีคนอัปโหลดคลิปเจ้าหน้าที่จีนทำร้ายชาวทิเบต หลังจากคลิปดังกล่าวสามารถค้นดูได้ใน YouTube แล้ว ทางรัฐบาลจีนไม่นิ่งนอนใจ รีบออกมาปฏิเสธแบบทันควัน และแบน YouTube นับตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงวันนี้ ทำให้จีนอนุญาตให้ใช้เว็บไซต์ที่กรองเนื้อหาตามที่รัฐบาลต้องการอย่างโยคู ซึ่งก็มีวิดีโอมากมายไม่น้อยกว่า YouTube แต่แน่นอนว่ามันก็เป็นวิดีโอที่ผ่านการกลั่นกรองจากทางรัฐบาลเรียบร้อยแล้ว ไม่มีวิดีโอที่ต่อว่าผู้นำวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล หรือสิ่งที่รัฐไม่ต้องการให้เห็นอย่างแน่นอน สาม Facebook สื่อโซเชียลมีเดียที่เป็นที่นิยมของคนทั่วโลกอย่าง Facebook ดูเหมือนว่าจะเป็นมิตรกับชาวจีนในช่วงแรก มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ลงทุนฝึกทักษะภาษาจีนเพื่อใช้สื่อสารในวันสัมมนา แต่เมื่อ Facebook เปิดใช้ไปได้สักพัก จนกระทั่งในเดือนกรกฎาคมปี สองพันเก้า กบฏซินเจียงได้ใช้ Facebook ในการสื่อสารเฉพาะกลุ่มและก่อการจลาจลขึ้น รัฐบาลจึงขอข้อมูลส่วนตัวผู้ก่อความไม่สงบกับทาง Facebook แต่ทาง Facebook แต่ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลดังกล่าว เพราะถือว่าเป็นข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้ Facebook ในจีนถูกบล็อกมาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จนเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมปี สองพันสิบสาม มีรายงานว่า Facebook ถูกปลดบล็อกเป็นบางส่วนในจีน แต่ทางรัฐบาลจีนก็ยังคงยืนยันว่า Facebook นั้นยังคงถูกบล็อกอยู่ในประเทศจีนอย่างแน่นอน สี่ Twitter อีกหนึ่งช่องทางของโซเชียลมีเดียที่สามารถใช้สื่อสารกันได้ สามารถตอบโต้กันไปมาได้อย่างอิสระ ก็ไม่พ้นการถูกแบนจากจีนในปี สองพันสิบเอ็ด เหตุผลที่นักวิชาการนั้นคาดการณ์ก็คือเหตุการณ์อาหรับสปริง ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่มีการชุมนุมต่อต้านเผด็จการในกลุ่มอาหรับ จนมีการต่อต้านตามมาอีกหลายประเทศ ทำให้จีนเลือกที่จะตัดปัญหาตั้งแต่แรกเริ่ม แบน Twitter ตั้งแต่แรกเริ่มที่เข้ามา เพราะกลัวว่าอาจจะมีปัญหาการปลุกระดมขึ้นนั่นเอง ซึ่งโซเชียลมีเดียของจีนที่มีลักษณะคล้ายกับ Twitter นั่นก็คือเว่ยโป๋ ซึ่งดาราไทยจำนวนไม่น้อยที่เป็นที่นิยมในเมืองจีน ก็ใช้โซเชียลมีเดียนี้เพื่อสร้างและรักษาฐานแฟนคลับด้วย ห้า Instagram Instagram เคยเปิดให้ใช้งานในจีน แน่นอนว่ามันเป็นที่นิยมมาก จนไม่มีแอปไหนสามารถเทียบเคียงได้ในขณะนั้น จนกระทั่งในปี สองพันสิบสี่ หลังจากเริ่มมีการประท้วงในฮ่องกง ที่ประชาชนชาวฮ่องกง เรียกร้องให้เปลี่ยนแปลงสู่ระบอบประชาธิปไตย เรียกร้องให้มีการเลือกตั้ง ภาพของการประท้วงในฮ่องกงนั้นได้ถูกอัปโหลดผ่าน Instagram ทำให้ทางรัฐบาลจีนไม่พอใจกับเรื่องดังกล่าวเป็นอย่างมาก จึงสั่งแบน Instagram ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หก ไลน์ สำหรับแอปพลิเคชันที่ใช้ในการสื่อสารที่สามารถส่งข้อความและโทรหากันได้อย่าง ไลน์ ก็ถูกแบนในจีนอีกเช่นเคย ซึ่งมันก็มีเหตุผลที่แน่นอนก็คือ มันอาจจะมีผลกระทบกับความมั่นคง รวมถึงทาง ไลน์ ไม่สามารถให้ข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้ให้กับทางรัฐบาลจีนได้หากมีการร้องขอเกิดขึ้น นั่นคือเหตุผลที่ ไลน์ จึงไม่สามารถใช้งานได้ในจีน ยังไงก็ตาม มีแอปพลิเคชันทดแทนจาก WeChat ที่สามารถใช้ได้ไม่ต่างจาก ไลน์ แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือ WeChat สามารถให้ข้อมูลกับทางรัฐบาลจีนได้ หากรัฐบาลจีนมีการร้องขอเกิดขึ้น เจ็ด อุตสาหกรรม เคป๊อป รัฐบาลจีนเคยแบนวงการบันเทิงของเกาหลีใต้ ไม่ว่าจะเป็นนักร้องเกาหลีที่จะเข้ามาทำการจัดคอนเสิร์ต ซีรีส์ และรายการต่างๆของเกาหลีใต้ โดยเหตุผลว่าเกาหลีใต้นั้น ตกลงร่วมมือกับทางสหรัฐอเมริกา ให้ติดตั้งระบบต่อต้านขีปนาวุธที่ไว้รับมือกับเกาหลีเหนือ ทำให้สื่อบันเทิงเกาหลีใต้ถูกรัฐบาลจีนประกาศแบนโดยทันที ซึ่งในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบหก ทางรัฐบาลไม่อนุญาตให้ศิลปินเกาหลีเข้ามาแสดงคอนเสิร์ตในขณะนั้น ศิลปินหลายๆคนถูกยกเลิกคอนเสิร์ตแบบกระทันหัน จนกระทั่งเวลาผ่านไปประมาณ สอง ปี ทำให้เกาหลีใต้สูญเสียรายได้นับพันล้านดอลลาร์สหรัฐ เมื่อเวลาผ่านไปความขัดแย้งเริ่มคลี่คลาย จีนจึงค่อยๆผ่อนผันให้อุตสาหกรรมเคป๊อปเข้ามาให้ชาวจีนได้รับชมอีกครั้ง แปด เว็บไซต์ต่างๆ เว็บไซต์หลายๆเว็บไซต์ก็ไม่สามารถให้ประชาชนเข้าถึงได้ ซึ่งหลายๆเว็บมันก็เป็นที่นิยมที่เรารู้จักกัน เช่น Google Facebook YouTube Twitch Vimeo Discord รวมถึงเว็บไซต์สำนักข่าวต่างประเทศ เช่น Bloomberg The New York Times Reuters ซึ่งเหตุผลที่แบนก็คงหนีไม่พ้นข่าวสารที่ไม่ผ่านการตรวจสอบจากทางรัฐบาลนั่นเอง บางครั้งหลายๆสื่อมีการวิพากษ์วิจารณ์ประเทศหรือระบอบคอมมิวนิสต์ทำให้จีนไม่ยอมให้สื่อเหล่านี้เข้ามามีอิทธิพลทางความคิดของประชาชน เก้า ภาพยนตร์ ไม่น่าแปลกใจที่ภาพยนตร์หลายๆเรื่องจะถูกแบนในประเทศจีน ซึ่งมันก็ไม่ต่างจากประเทศอื่นๆที่มีการแบน แต่บางครั้งมันก็มีเหตุผลแปลกๆที่หยิบยกขึ้นมาแบนหนังเหล่านั้น เช่นภาพยนตร์เรื่อง Back to the Future อีกหนึ่งหนังไซไฟสุดคลาสสิกยุค แปดสิบ กลับถูกแบนห้ามออกอากาศในประเทศจีนในปี สองพันสิบเอ็ด ทางหน่วยงานภาครัฐได้ออกคำสั่งและให้เหตุผลว่า ห้ามเผยแพร่ภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับการเดินทางข้ามเวลา นอกจากนี้ยังมีเรื่อง Deadpool หนังซูเปอร์ฮีโร่สุดเกรียนอย่าง Deadpool ก็โดนแบนไปด้วยเพราะมันดูมีเนื้อหาที่รุนแรง หยาบคาย และตัวละครมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ส่วน Batman The Dark Knight ที่นักวิเคราะห์ให้ความเห็นว่าหนังเรื่องนี้ถูกแบนก็เพราะอาชญากรรมในเรื่องนั้นเป็นคนเชื้อสายจีน และมีฉากที่ถ่ายทำในฮ่องกง ยังไงก็ตาม มันยังมีหนังอีกหลายๆเรื่องที่ถูกแบนในประเทศจีนด้วยเหตุผลที่แตกต่างออกจากกันไป สิบ การ์ตูน การ์ตูนบางเรื่องก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลจีนสั่งแบนไม่ต่างจากประเทศอื่น ซึ่งก็มีเหตุผลที่ทางรัฐบาลได้สั่งแบน ยกตัวอย่างเช่นเรื่อง Peppa Pig เปิดตัวช่วงปี สองพัน ในประเทศจีน ซึ่ง Peppa Pig ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก หลังจากมีการทำซับเป็นภาษาจีนกลาง แต่เมื่อปลายปี สองพันสิบเจ็ด เกิดกระแสร้อนแรงขึ้น กลุ่มผู้ชมวัยผู้ใหญ่ใช้อินเทอร์เน็ตมากขึ้น พวกเขาเริ่มใช้สิ่งของต่างๆ เช่นถ้วย นาฬิกา เสื้อผ้า ซึ่งมันมีภาพตัวละครอยู่ในนั้น โฆษกประจำวันของพรรคคอมมิวนิสต์ได้กล่าวว่า Peppa Pig ได้รับการสนับสนุนจากคนดังมากขึ้น มีเด็กนักเรียนหลายรายพยายามแย่งชิงนาฬิกา Peppa Pig หรือเครื่องประดับที่มี Peppa Pig นอกจากนี้เด็กๆยังเสพติดการดูการ์ตูนเรื่องนี้ มีเด็กหลายรายที่ไปกระโดดบ่อน้ำหลังจากดูการ์ตูนจบ หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นเขียนระบุไว้ว่า Peppa Pig กลายเป็นไอคอนทางวัฒนธรรมของเยาวชนที่ไม่ได้ทำงาน คนที่ไม่ได้รับการศึกษา กลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มีการต่อต้านสังคม ทำให้การ์ตูนเรื่องนี้ถูกแบนไปในที่สุด นอกจากนี้ก็ยังมีการ์ตูนอื่นๆ เช่น South Park ก็ถูกแบนตอนที่การ์ตูนเสียดสีการทำงานของเจ้าหน้าที่ในประเทศจีน สิบเอ็ด เกม มีรายงานว่ารัฐบาลจีนเคยประกาศนโยบายการนำเข้าและการขายเกม ซึ่งมีความเข้มงวดมากกว่าในอดีต รายงานระบุไว้ว่าเกมเกี่ยวกับประวัติศาสตร์จักรวรรดิ เกมที่มีเลือด เกมที่มีศพ การพนัน ยกตัวอย่างเช่นเกมไพ่โป๊กเกอร์ จะไม่ได้รับอนุญาตให้วางจำหน่ายในประเทศจีนโดยเด็ดขาด ซึ่งอดีตที่ผ่านๆมา เกมที่มีเลือดวางขายในจีน ส่วนใหญ่จะมีการเปลี่ยนสีเลือดจากสีแดงเข้มเป็นสีเขียว นอกจากนี้เว็บไซต์เกมแรนได้รายงานว่าประเทศจีนตัดสินใจออกกฎหมายเกี่ยวกับวิดีโอเกมใหม่อีกครั้ง โดยคราวนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างแปลกพอสมควร เพราะว่าทางรัฐบาลได้ประกาศแบนเกมที่ผู้เล่นสามารถเลือกแต่งงานกับตัวละครอื่นได้ สิบสอง ตัวการ์ตูนหมีภู ใครจะเชื่อว่าเจ้าหมีภูที่ดูอ้วนท้วนไร้พิษภัยตัวนี้ กลับกลายเป็นสิ่งต้องห้ามของสื่อต่างๆในประเทศจีน แม้จะไม่มีคำอธิบายอย่างเป็นทางการ แต่เมื่อมีรูปเปรียบเทียบวินนี่เดอะพูกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง มันมีความเป็นไปได้ของเรื่องราวในการแบนครั้งนี้ หากย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบสาม มีรูปของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เดินเคียงคู่กับประธานาธิบดีบารักโอบามา ดันเป็นรูปที่ดูละม้ายคล้ายคลึงกับหมีภูและทริกเกอร์ที่เดินข้างกัน ทำเอาชาวเน็ตชอบอกชอบใจกันใหญ่ มันเป็นแค่เหตุการณ์เล็กๆน้อยๆในช่วงหนึ่งเท่านั้น จนกระทั่งในปี สองพันสิบสี่ มีรูปที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง จับมือกับประธานาธิบดีชินโซอาเบะ ชาวเน็ตก็ดันไปเจอรูปหมีภูกำลังจับมือกับอียอ ซึ่งท่าทางในรูปก็ดันเหมือนกันแม้กระทั่งสีหน้าของตัวการ์ตูน จนมาในปี สองพันสิบห้า ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง มีรูปที่ยืนอยู่บนรถอย่างสง่างาม แต่ชาวเน็ตก็ไปเอารูปหมีภูบนรถมาเปรียบเทียบกัน ทำให้หลังจากนั้นเพียงเวลาไม่นาน รูปหมีภูค่อยๆถูกลบออกไปจากอินเทอร์เน็ต ซึ่งมีการสันนิษฐานเอาไว้ว่า การเปรียบเทียบเหล่านี้มันเป็นการทำลายภาพลักษณ์ของประธานาธิบดี และรูปต่างๆของวินนี่เดอะพูจึงค่อยๆเลือนหายไปจากอินเทอร์เน็ตของจีน และทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่ประเทศจีนเคยแบน ซึ่งเหตุผลก็อย่างที่เราได้ทราบไป บางเหตุผลอาจจะดูเล็กน้อยสำหรับเรา แต่ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้สำหรับพวกเขา ยังไงก็ตาม ประเทศอื่นๆ ก็ล้วนมีการแบนแอปพลิเคชัน ภาพยนตร์ การ์ตูน เว็บไซต์ หรือหนังสือ ก็สุดแล้วแต่เหตุผลของทางรัฐบาลประเทศนั้นนั่นเอง หากเพื่อนๆชอบหรือถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหาสิ่งที่น่าสนใจมาเล่าต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ